สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับพุดใบด่างกันนะคะ ต้นพุดนี่ความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกเสริมบารมีและก็มีความสุขภายในครอบครัวนะคะ ประสบความสำเร็จต่างๆ ก็เป็นไม้ที่เป็นมงคลอีกอย่างหนึ่งที่ปัจจุบันคนก็นิยมปลูกกันมาก ปัจจุบันพุดก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ พุดซ้อน พุดจีบ พุดด่าง พุดน้ำบุตร พุดพิชยาต่างๆนะคะ วันนี้เราจะมาชมความงามของพุดใบด่างกันค่ะ พุดใบด่างเสน่ห์ของเขานะคะ ก็คือใบที่ด่างนั่นเองค่ะ เป็นไม้ด่างที่มีความน่ารัก แล้วที่สำคัญก็คือพุดใบด่างเป็นไม้ที่นิยมปลูกกันมาก เพราะว่านอกจากความสวยงามแล้วก็ดอกของเขามีกลิ่นหอมด้วย ดอกของเขาคล้ายพุดซ้อนนะคะ มีขนาดใหญ่ กลิ่นขาว กลิ่นหอมนะคะ ดอกสีขาวสะอาด มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ก็เป็นไม้มงคลที่ปลูกไว้ประจำบ้าน แล้วก็มีความสวยงามมากๆ การปลูกพุดด่างนี่นะคะ เราก็เมื่อเราปลูกต้นของเขาฟื้นตัวแล้ว เราก็วางไว้ในกลางแจ้งนะคะ ที่มีแดดถึง ก็จะทำให้ต้นของเขาสวยงามแบบนี้ค่ะ ส่วนดอกไม่ต้องพูดถึงนะคะ ออกตลอดทั้งปี ก็คือออกเรื่อยๆ ออกทุกวันนะคะ ออกตามยิ่งต้นของเขามีขนาดใหญ่เท่าไหร่ ดอกของเขาก็จะออกมาให้เราเชยชมตลอดไม่ขาดต้นนะคะ เป็นพุดที่น่าปลูกมากๆ เรื่องการมีดอก เพราะออกดอกตลอดทั้งปี เห็นไหมคะนี่ อันนี้ก็หนุนมาเรื่อยๆ ดอกตูมก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือจะออกช่วงข้อ ไม่ใช่ช่วงยอดนะคะ จะออกช่วงกลางยอดแบบนี้ หลังจากที่ออกบานแล้ววันแรกนะคะ ก็จะมีความขาวสะอาด แบบนี้เลยค่ะ ขาวสะอาดมากๆ มีขนาดดอกใหญ่ เมื่อบานไปประมาณ2วันนะคะ ดอกของเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีเหลืองนี่ก็คือบานได้ประมาณ2วันนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็สามารถทำได้ทั้งปักชำแล้วก็ตอนกิ่ง ตอนกิ่งนี่ก็ตอนง่ายนะคะ ไม่กี่วันเขาก็จะมีรากให้เราเห็น ก็เป็นความงามของพุดซ้อนที่น่าปลูกมากๆ แล้วก็ความหมายดีเป็นมงคลแก่บ้าน และก็ที่สำคัญก็คือมีความสวยงามค่ะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบการมีดอกแล้วก็ชอบไม้ด่างนะคะ อย่าลืมปลูกพุดซ้อนนะคะ เพราะว่าดอกของเขาออกทั้งปี แล้วใบของเขามีความด่างชัดเจน ใบด่างนี้ก็มีด่างเหลืองนะคะ เหลืองเขียว แล้วก็อมขาว เป็นไม้ที่มีความสวยงามสุดๆเลยค่ะก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม มีสาระดีๆ แตงโมจะนำมาฝากนะคะ